วัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวการโปรแกรมขึ้นดอกตัวนี้นะครับ เป็นนิสสัน L สามสาม ซึ่งเดิมทีลูกค้ามาอย่างนี้นะครับก้านกุญแจไม่มีนะครับ เวลาฉุกเฉินเวลาแบตเตอรี่หมดนะครับ ปัญหามันจะเกิดในลักษณะเข้ารถไม่ได้นะครับควรจะต้องมีก้านตัวนี้ไว้เปิดฉุกเฉิน เพื่อที่จะเปิดฝากระโปรงจัมแบตนะครับ อันนี้ถือว่าลูกค้านะครับทำไว้ safe สำหรับตัวลูกค้าเองนะครับ ขึ้นดอกใหม่นะครับ แบบนี้เนาะ ตอนนี้เราขึ้นดอกเสร็จเราก็จะมาทดสอบให้ลูกค้าดูว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ได้มาแล้วเมื่อกี้ลูกค้าไปทำธุระส่งลูกเรียนนะครับ ตัว original นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ บิด on นี้นะครับเนี่ยล็อกนะครับ เปิดหนึ่งได้นะครับ บิดครับนี่นะครับ เรียบร้อยเป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการทำกุญแจของนิสสัน L สามสาม โดยที่ไม่รื้อไม่ถอดรถลูกค้าไม่เกิดความเสียหายนะครับ เราใช้เครื่องมือและเครื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการทำนะครับ เพราะนั้นมั่นใจได้เรื่องของการใช้งานนะครับ เรื่องของความปลอดภัยนะครับ อาจจะส่งมาให้ลูกค้าเลยนะครับ ประกอบเข้าไปเลยนะครับให้ลูกค้าใช้ยาวๆ ขอบคุณครับครับ